สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินที่รักและเคารพทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้มาให้กำลังใจนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ยังต่อสู้อยู่ผมเองเนี่ยนะครับก็ต่อสู้ร่วมกับพี่น้องร่วมกับประชาชนมาสามสิบเก้าปีเต็มๆครับพี่น้องครับ วันนี้เนี่ย หลายคนถามว่าห่างหายไปไหนเกษียณอายุราชการแล้วครับนะครับเมื่อปีที่แล้วเมื่อปีหกหก เมื่อปีหกหกเนี่ยก่อนเกษียณอายุผมได้รับรางวัลนะครับผู้นำสหภาพดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ของประเทศไทยครับพี่น้องครับ ฉะนั้นก็ เชื่อมั่น นะครับว่าการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนไม่เสียหายแล้วก็ไม่ห่างหายไปไหนผมเองครับพี่น้องเป็นคน บ้านเกิดอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปมีครอบครัวที่นครศรีธรรมราชผมเป็นลูกหลานท่านพุทธทาสครับพี่น้องครับ ฉะนั้นวันนี้บ้านเมืองพอมาดูหลายส่วนครับใน อมตะวาจาที่ท่านได้สั่งสอนลูกหลานและก็ศิษย์ของท่านไว้นะครับเช่นเดียวกับสายกองทัพธรรมสายท่านโพธิรักษ์นะครับซึ่งอันนี้ คนสมัยก่อนเนี่ยมองอย่างนี้ครับในฐานะที่ผมเป็นลูกหลานท่านคนสมัยก่อนมองว่าท่านพุทธทาสภิกขุนะครับเป็นพระคอมมิวนิสต์ พระบ้า พระไม่สร้างวิหารไม่สร้างโบสถ์ไม่สร้างกำแพงไม่สร้างวัตถุมงคลนะครับ ฉะนั้นจะไม่มีเรื่องพวกนี้ฉะนั้นท่านท่านเองเนี่ยผมเองในฐานะเติบโตมาเขาเรียกว่าวัดทานน้ำไหลซึ่งทุกวันเขาเรียกวัดสวนโมกในขณะนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับคนจะไม่ค่อยกราบไหว้พุทธทาส โดยเฉพาะคนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแต่เมื่อเมื่อท่านท่านได้เสียชีวิตไปนะครับ กลายเป็นว่าคนที่นั่นแหละเพิ่งสำนึกได้ว่าถ้าไม่มีอริยสงฆ์แบบนี้เนี่ยประเทศชาติจะไปไม่รอดบ้านเมืองจะไปไม่รอดเพราะท่านบอกว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาวินาศครับพี่น้องครับ เออมันเริ่มเห็นจริงอะครับ มันเริ่มเห็นจริงอะถ้าคนไม่มีศีลธรรมคนในบ้านในเมืองมีปัญหาสิ่งหนึ่งที่ท่านพูดไว้แล้วผมยังเนี่ยยังอยู่ในมือถือผมเลยท่านบอกว่าเมื่อประชาชนเลือกผู้แทนโกง ก็ได้ผู้แทนโกงผู้แทนโกงทั้งหลายประกอบกันเป็นรัฐสภา ก็เป็นรัฐสภาโกง รัฐสภาโกงไปตั้งคณะรัฐบาล ก็เป็นรัฐบาลโกง เจ้าหน้าที่ทุกคนก็เป็นคนโกงโกงกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วจะอยู่กันอย่างไร เออมันเริ่มเป็นจริงนะพี่น้องครับใช่ไหมครับเราเห็นในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งสว นะครับสมาชิกวุฒิสภา นะครับและอีกงานหนึ่งเขาเรียกว่าผู้แทนราษฎรสสครับผู้แทนราษฎรเอ้ยมันใช่ผู้แทนเราจริงหรือเปล่าตกลงเราเป็นราษฎรหรือเป็นประชาชนหรือเป็นอะไรกันแน่ แล้วมันไปทำหน้าที่เราหรือเปล่าเราไปทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรเอ๊ะแต่เป็นทำหน้าที่แทนพรรคการเมืองเอาหัวหน้าพรรคการเมืองเป็นคนสั่งอันนู้นไหนนี่ตกลงมันเป็นผู้แทนเราหรือเปล่า นะครับฉะนั้นอมตะวาจาที่ท่านได้กล่าวไว้เรื่องพวกนี้ครับ มันกลับมาเป็นจริงหมดเลยแล้วผมเองในฐานะเป็นลูกหลานวันนี้พี่น้องครับ เกษียณอายุราชการแล้วกลับไปอยู่ที่บ้านหลายคนบอกว่าคุณนัทเซอร์ทนายมิ้นพี่แก้วบอกว่าเดี๋ยวผู้พันจอร์จก็คงจะมีโฆษณาแฝง โฆษณาแฝงบอกว่าไปทำร้านขนมจีนอยู่ที่บ้าน ไปขายขนมจีนอยู่ที่บ้านอยู่กับแม่สามสิบเก้าปีเนี่ยที่ผมมาใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนในการต่อสู้นะครับเรื่องค่าไฟแพงเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนะครับแล้วก็ต่อสู้กับระบบทักษิณพี่น้องครับ ในวันที่ออกมาต่อสู้ในคราวแรก มีการรัฐประหารผมเนี่ยสู้กับพี่น้องประชาชนมาตั้งแต่พฤษภาธมิฬนะครับในขณะที่ลุงจำลองประกาศว่า นะครับประกาศกับหลายคนเลยว่านะครับท่านจะยอมอดข้าวอดน้ำเพื่อจะต่อสู้กับพวกทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยในยุคนั้นนะครับผมเองก็มาด้วยนะครับตอนนั้นยังยังไม่ได้ทำงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็มาด้วยนะครับก็แอบมานะครับมาต่อสู้มันก็มาเห็นหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องครับการต่อสู้ของลุงจำลองของกองทัพธรรมเนี่ยคือคนพวกนี้นะครับไม่ว่าเป็นเป็นพี่สนธิลิ้มทองกุลนะครับพี่สมศักดิ์โกไสยสุขซึ่งเป็นผู้นำด้านแรงงานนะครับพี่สนธิเนี่ยถ้าถามผมนะครับฉันเป็นเป็นผู้นำด้านสื่อนะครับเราติดตามท่านทางด้านสื่อนะครับ เอ่อพี่สมศักดิ์โกไสยสุขเนี่ยทางด้านนักแรงงานนะครับพี่พิภพธงชัยเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นแกนนำด้านด้านการนำภาคประชาชนในการต่อสู้เขาเรียกว่ากลุ่มพวกนี้นะครับแล้วก็มีอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ซึ่งท่านเสียชีวิตแล้วนะครับแล้วก็ ห้าห้าแกนนำในขณะนั้นเนี่ยนะครับพี่พิภพธงชัยตอนนี้เจ็บป่วยอยู่นะครับเมื่อคืนก็ไปเจอท่านที่เวทีนะครับหลายครั้งที่ผมเองได้มีโอกาสเจอกับแกนนำนะครับในวันที่พี่สนธิถูกยิงเนี่ยผมก็ไปไปหาท่านด้วยที่โรงพยาบาลก็ไปเยี่ยมนะครับในวันที่อาจารย์สมเกียรตินะครับท่านไม่สบายเราก็เห็นภาพนะครับว่าการต่อสู้ของแกนนำคนเหล่านี้นะครับมันสู้ด้วยจิตวิญญาณความเป็นจริงอ่ะแต่วันนี้พอเรามาเห็นบ้านเมืองนะครับผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่แล้วก็คนที่อยู่ที่บ้านทั้งหลายนะ ว่าพลเอกประยุทธ์หรือลุงตู่ที่เราเรียกเนี่ยนะครับกับทักษิณเนี่ยจะคุยกันได้และจะเป็นคนพาทักษิณกลับมาประเทศไทยพี่น้องเราเคยเชื่อไหมว่าจะเป็นแบบนี้เราไม่เคยเชื่อใช่ไหมครับและไม่คิดว่าจะมีแบบนี้แต่ประเทศนี้มีครับพี่น้องครับ เออแล้วมาแล้วก็ไม่ติดคุก แล้วก็ในคำถวายนะครับขอพระราชทานอภัยโทษลองพี่น้องลองไปอ่านผมก็อ่านนะครับ ยอมรับว่าตัวเองทำผิดอ่ะ นะครับแล้วก็ผิดจริงฉะนั้นที่เราสู้มาเนี่ยว่าทักษิณหรือระบบทักษิณทุจริตคอร์รัปชันมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมพี่น้อง แล้วพอเป็นเรื่องจริงที่ถูกยึดทรัพย์สามสี่หมื่นล้านแล้วยึดหรือยังอะครับ พี่น้องว่ายึดหรือยัง เอาแล้วระบบราชการมันทำอะไรอยู่อะ แล้วทำไมทีของพวกผมเนี่ยทั้งยึดทรัพย์ต้องต้องไปประกันตัวออกนอกประเทศไม่ได้โอ้สารพัดเลยครับ เอ๊ะแล้วทำไมวันนี้กลายเป็นคำพูดที่ว่า คนมีเงินไม่ติดคุกอยู่สุขสบายนะครับคนจนนะครับคนพวกนี้ต้องรับชะตากรรม เออแล้วมันเป็นจริงไหม มันเป็นจริงไหมพี่น้อง ไม่จริงครับพี่น้องเชื่อผมว่าไม่จริงเพราะสิ่งที่ท่านพุทธทาสพูดกับลูกหลานและบอกพวกเราว่าคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งพี่น้องครับ ฉะนั้นไม่ต้องเป็นอะไรครับไม่ต้องไปเป็นสมาชิกวุฒิสภาไม่ต้องไปเป็นรัฐมนตรีไม่ไปต้องเป็นนายกอบจ ไม่ต้องไปเป็นนายกอบตครับตอนนี้ผู้พันจอร์จของพี่น้องไปเป็นคนดีของสังคมครับพี่น้องครับ เป็นคนดียังไงครับพี่น้องครับคุณแม่บอกว่าท่านอายุมากแล้วจอร์จตัวเองไปสู้กับบ้านเมืองมา สามสิบเก้าปีแล้วไม่ได้อยู่กับแม่เลยฉะนั้นบ้านปลายมาดูแลแม่หน่อยตอนนี้ผมไปอยู่กับแม่ที่บ้านที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพี่น้องครับฉะนั้นการดูแลผู้มีพระคุณคือการทำความดีใช่ไหมพี่น้อง การดูแลชาติบ้านเมืองก็เป็นความดีอีกส่วนหนึ่งครับพี่น้องครับฉะนั้นวันนี้พี่น้องไม่ต้องไปเป็นอะไรครับเป็นคนดีของสังคมและมุ่งมั่นในการทำความดีครับพี่น้อง เพราะความดีชนะทุกสิ่งเกิดมาเป็นคนไทยผมยังเชื่อนะครับคำพูดของรัฐบุรุษของประเทศไทยนะครับคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่ที่บอกว่าเกิดมาต้องทดแทนบุญคุณแผ่นดินเป็นคำพูดของใครครับพี่น้องครับ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งคำพวกนี้ครับผมก็จำมาใช้ว่าเออเกิดมาต้องทดแทนบุญคุณแผ่นดินบุญคุณของครูบาอาจารย์บุญคุณของพ่อแม่วันนี้นะครับกราบไหว้ อะไรต่างๆก็กราบไหว้ได้แต่สิ่งที่อย่าลืมคือกราบไหว้ผู้มีพระคุณและตอบแทนผู้มีพระคุณครับโดยเฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนที่ให้ชีวิตเรามาครับพี่น้องหลายคนวันนี้อาจจะดูถูกพ่อแม่พ่อแม่เป็นชาวนาขับรถสองแถวนะครับตัวเองเป็นด็อกเตอร์ โอ้ใหญ่โตครับบ้านครับเมืองเป็นนักเลงใหญ่เป็นมาเฟียนะครับเดินไปไหนนะครับคนต้องกราบไหว้บูชาต้องมีรถนำขบวนต้องโอ้ยเต็มไปหมดถามว่ามันมีความสุขจริงหรือเปล่าครับพี่น้อง ความสุขเหล่านี้ทรัพย์สมบัติที่พยายามสร้างที่พยายามหารวยติดอันดับโลกรวยติดอันดับประเทศรวยติดอันดับต่างๆแล้วครอบครัวท่านคนรอบข้างท่านมีความสุขไปกับมึงด้วยหรือเปล่าครับพี่น้องครับ คนเหล่านี้แหละครับพี่น้องที่มาสะท้อนกับพวกเราให้เห็นว่าผมยังจำตะกี้นั่งฟังอาจารย์หมอเขียวไปด้วยนะครับท่านพูดเจ็ดข้อผมก็ฟังไปด้วยนะครับนั่งกินข้าวไปแล้วก็ฟังในสิ่งที่ที่ผมพิสูจน์ผมเองมีโอกาสครับพี่น้องในวันที่ทำงานนะครับส่วนหนึ่งก็ได้มีโอกาสเมื่อก่อนผมไม่เคยเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง ผมไม่เคยเชื่อเรื่องอะไรง่ายๆผมไม่เชื่อนะ ผมเป็นคนไม่เชื่อฉะนั้นผมไปพิสูจน์ครับผมไปประเทศอินเดียยี่สิบห้าวันพี่น้อง ไปตามรอยพระพุทธเจ้าว่ามีจริงไหม เออมันมีจริงครับพี่น้องครับพระพุทธเจ้ามีจริงนะครับและพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่สร้างเอาไว้ในประเทศอินเดียในประเทศศรีลังกาต่างๆเนี่ยผมไปมายี่สิบห้าวันเต็มๆก็ไปเดินทางดูว่าเออคนเรานะครับวันหนึ่งเกิดมาเป็นลูก พระเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นลูกพระราชาใช่ไหมครับเออนะเป็นลูกพระราชาแต่เสียสละตัวเองนะครับเพื่อจะทำให้โลกมันสงบสุขร่มเย็นเช่นเดียวกับพี่น้องนะครับหลายคนวันนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะอยู่กับบ้านสุขสบายดีแล้วทำไมต้องมาอยู่ข้างถนนทำไมไม่ต้องมาต่อสู้ นะครับทำไมต้องมานะครับบอกว่ารัฐบาลไม่ดีรัฐบาลโกงแล้วพวกนี้เป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นเป็นนักคัดค้านตัวยงก็มึงยังไม่ดีจริงอ่ะใช่ไหมพี่น้องเขายังยังค้านอยู่ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าคำกล่าวนะครับพระพุทธศาสนาที่พวกผมนับถือนะครับที่พวกท่านนับถือและศาสนาอื่นๆที่คนนับถือนะครับมันมีหลักทั้งนั้น นะครับหลักของพวกเราก็เหมือนกันหลักของผมก็เหมือนกันครับผมยังเชื่อในคำสั่งสอนของพุทธศาสนายังเชื่อในการมุ่งมั่นในการทำความดีผมยังเชื่อในคำที่ท่านพุทธทาสสอนว่า ทำดีดี ทำชั่วชั่วท่านสอนแบบนี้นะท่านไม่ได้สอนว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วท่านจะไม่สอนแบบนี้ท่านบอกว่าเอาแล้วเราถามว่าตาทำดีดียังไง แกก็บอกว่าถ้าทำดีดีเลยใครไม่เห็นก็ดีใครไม่รู้เราก็ดีของเราเราดีไม่ต้องบอกใครดีได้เลยดีวันไหนดีวันนั้นทำดีช่วยเหลือบ้านเมืองช่วยเหลือเพื่อนฝูงช่วยเหลือพี่น้องช่วยเหลือประเทศชาติทำเลยครับไม่ต้องมีใครเห็นก็เป็นเรื่องดีครับท่านสอนแบบนี้ครับพี่น้อง เออเราก็นึกถึงเออที่ท่าน อันที่สองท่านบอกว่าถ้าทำชั่วนะ ใครไม่เห็นมึงก็ชั่ว เออใครไม่เห็นมึงก็ชั่วนะชั่วเลยและความชั่วจะติดตัวไปตลอดชีวิตท่านบอกแบบนี้เออมันก็จริงอ่ะเราก็คิดแบบนี้ครับ ท่านนั้นจะไม่สอนว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วท่านบอกว่าถ้าทำดีดีเลยทำดีวันไหนดีวันนั้นทำชั่วชั่วเลยนะครับแล้วก็ชั่วเลยแล้วก็ชั่วไม่มีโอกาสจะดีเลยนะ แล้วท่านบอกว่าการทำความดีทำง่ายกว่าความชั่วพี่น้อง หลายคนคิดว่าทำความดียากจะยากตรงไหนท่านบอกว่าไม่เห็นยากอะไรเลยนะครับ ล้างเท้าพ่อแม่เนี่ยล้างได้เลยท่านบอกนะครับ แล้วก็จะทำความดีต่างๆบอกง่ายกว่าทำความชั่วทำความชั่วมันต้องคิดเยอะนะต้องวางแผนนะจะปล้นนี่ต้องวางแผนนะใช่ไหมต้องวางแผนต้องอะไรดีๆถ้าทำความดีไม่ต้องวางแผนอะไรบอกว่าทำได้เลยเออเราก็เริ่มเข้าใจในหลักคำสั่งสอนของท่านฉะนั้นวันนี้ผมมาให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถามว่าการต่อสู้จะหายไปไหมคงไม่ห่างหายไปนะครับแต่ว่าต้องไปทำหน้าที่ลูกนะครับต้องไปทำหน้าที่ดูแลนะครับแล้วตอนนี้ผมเองก็บอกกับทางทนายมิ้นทางตั้มทางนัทเซอร์ทางพี่แก้วทางคนที่ร่วมทางหมอเขียวทางนะครับทางอาแซมดินเนี่ยผมนับถือนะครับกับอาแซมดินเนี่ยนับถือเหมือนน้องของพ่อคนหนึ่งเลยนะครับอยู่กับพวกเรามาฉะนั้นผมเองยังบอกกับทุกคนว่าไม่ต้องกลัวหรอกว่าผมจะห่างหายไปไหนผมไปทำหน้าที่ของประชาชนอยู่กับมวลชนนะครับอยู่กับพื้นที่ไปดูว่าตกลงการเมืองระดับท้องถิ่นการเมืองที่เราคิดว่าวันนี้ บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยที่คนชอบอ้างนะว่าเป็นประชาธิปไตยอ่ะมันใช่หรือเปล่าถ้าประชาธิปไตยต้องซื้ออ่ะ มันใช่ไหมผมก็มองแบบนี้นะครับวันนี้เลือกตั้งนายกเลือกตั้งกำนันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านต้องใช้เงินทั้งนั้นเลยนะคนก็มาบอกว่าผู้พันจอร์จลงสมัครอบตหน่อยสิ ใช่ไหมผมบอกว่าถ้าลงต้องใช้เงินเท่าไหร่อ่ะบอกสักห้าล้าน โอ้ลงสมัครอบตห้าล้านแล้วเงินเดือนเดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาท เออแล้วมันจะลงทุนทำอะไรอ่ะใช่ไหมครับฉะนั้นวันนี้การเมืองทางบ้านประชาชนคิดแบบนี้ผมบอกว่าพี่ถ้าพี่คิดแบบนี้นะประชาชนคุณคิดแบบนี้คุณยังคิดผิดอยู่ ถ้าคุณคิดผิดนะคุณต้องเริ่มจากภาคประชาชนนี่แหละไปคิดว่าจะทำยังไงให้การเมืองที่เป็นระบบประชาธิปไตยจริงๆอ่ะที่เราเข้าใจอ่ะนะครับว่าการเมืองในยุคหลายคนผมเนี่ยอายุหกสิบสองแล้วหลายคนที่นั่งอยู่ที่นี่อายุหกสิบแล้วนะครับหลายคนอาจจะเข้ามาในรูปแบบหนึ่งแต่รูปแบบเมื่อก่อนเนี่ยครับพี่น้องครับผมโตมาจากสังคมบ้านนอกสังคมบ้านนอกเป็นสังคมแลกเปลี่ยนไม่มีการซื้อขายจำได้ไหมครับพี่น้องเมื่อก่อนมีข้าวก็ไปแลกปลานะครับมีเกลือนะครับก็แลกกันมีแลกกะปิแลกน้ำแลกกันแบบนี้ไม่ใช้เงินเป็นตัวกลางแต่ปัจจุบันเนี่ยมันใช้เงินในการซื้อเงินซื้อทุกอย่างวันนี้นะครับ เงินซื้อแม้กระทั่งความผิดความถูกความถูกต้องฉะนั้นวันนี้ถ้าเงินซื้อได้ทั้งหมดผมว่าบ้านเมืองมันจะวิปริตแปรปรวนแล้วก็จะไม่กลับมาแบบมีคุณธรรมแบบที่ท่านพุทธทาสพูดหรอก แต่วันนี้พี่น้องครับสังคมไทยต้องคิดใหม่ต้องกล้าเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตรงไหนครับเปลี่ยนตัวเองก่อนเราชอบไปเปลี่ยนไอ้นอนเปลี่ยนไปนี่นัดเซอร์ทำไมใส่กางเกงตัวนี้ไม่สวยเลยทำไมใส่เสื้อแบบนี้เราชอบไปเปลี่ยนเขาใช่ไหมครับเราคิดจะเปลี่ยนคนโน้นเปลี่ยนคนนี้ถ้าจะเปลี่ยนเขาก็บอกให้เปลี่ยนที่ตัวเราก่อนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยลุงจำลองใส่หม้อห้อม เราก็บอกเอ้ลุงใส่หม้อห้อมไม่เห็นหล่อไม่เห็นสวยไม่เห็น smart เลยอะนะครับแต่ผมไปเห็นกษัตริย์จิกมี่นะนี่นี่นี่ผมไม่ได้ล่วงล้ำนะครับเห็นกษัตริย์จิกมี่เห็นคนที่ใส่วัฒนธรรมของอินโดนีเซียของลาวนะครับเขายังใส่ผ้าถุงอ่ะเออมันก็ดูดีและดูเข้ากับบ้านเมืองดูเข้าบรรยากาศด้วยฉะนั้นการแต่งกายมันบอกถึงวัฒนธรรมของเราว่าเราเป็นคนสมถะหรือเราเป็นคนตามสังคมใช่ไหมพี่น้องฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องไปตามสังคมนะครับรองเท้าคู่ละแพงๆไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเสื้อผ้าดีๆไม่มีประโยชน์เพราะตายอะไรก็เอาไปไม่ได้ฉะนั้นก็กลับมาที่เดิมครับพี่น้องกลับมาที่เดิมที่ผมพูดตอนแรกว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาก็วินาศอย่างที่ท่านพุทธทาสพูดใช่ไหมครับพี่น้องครับ วันนี้การทำบุญไม่จำเป็นต้องไปที่วัดไม่จำเป็นต้องทำบุญเยอะผ้าป่ากฐินทำบุญทำที่ใจนะครับใส่บาตรไม่ต้องใส่กับพระเสมอไปก็ได้ ใส่กับสิ่งที่เราอยากจะใส่เขาเรียกว่าใส่แล้วก็ให้แล้วตัวเองมีความสุขผู้ให้จะมีความสุขกว่าผู้รับเสมอ ฉะนั้นเรื่องพวกนี้ครับเป็นเรื่องที่กลับมาสอนผมกลับมาคิดทบทวนบทบาทตัวเองเหมือนกันว่าผมต่อสู้กับคนทุจริตคอร์รัปชันต่อสู้กับระบบที่ไม่เป็นธรรมในสังคมมาสามสิบกว่าปีวันนี้นะเซอร์ถามผมว่าพี่จอร์จสหภาพแรงงานที่พี่อยู่ในปัจจุบันเป็นอย่างไร นะครับสหภาพแรงงานเกือบทุกสหภาพวันน้องวันนี้ครับพี่น้องครับแตกแยกทางความคิด เพราะอะไรเพราะทุกคนจะไปยึดอยู่กับตำแหน่ง อยู่กับยศถาบรรดาศักดิ์อยู่กับชั้นนะครับ ไปอยู่กับสถานะ คนมองสถานะที่รถเบนซ์ที่บ้านหลังใหญ่ที่ตำแหน่งสูงสูงที่ได้เป็นปลัดที่ได้เป็นรัฐมนตรีที่ได้เป็นนายกที่ได้เป็นสวที่ได้เป็นสตพวกนี้ครับจะไปยกยกฐานะแบบนี้ซึ่งการยกฐานะแบบนี้ผมก็เลยไปเปลี่ยนความคิดของคนว่าการเปลี่ยนสถานะตัวเองใหม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะว่าถ้าคุณไปยกย่องสิ่งเหล่านี้แล้วก็เดินไปขอนะครับเดินไปขอนักการเมืองมันก็กลับมาหาตัวเองฉะนั้นวันนี้ผมไม่ไปขอใคร นะครับผมไม่ไปบอกใครผมมุ่งมั่นในการทำความดีครับพี่น้องครับ ทำทุกวันถ้ามีโอกาสก็ทำความดีไปตลาดไปเจอแม่ค้าก็ถามว่าลูกเต้าสังคมเป็นยังไง ลูกเป็นยังไงวันนี้ครอบครัวดีไหมคนในครอบครัวทะเลาะกันไหมที่ไม่เข้าใจกับแฟนไม่เข้าใจกับลูกวันนี้ลูกอยู่ไหนนะครับตัวเองเป็นอย่างไรบ้างฉะนั้นการสร้างแบบนี้ผมไปสร้างสังคมพี่น้องครับฉะนั้นวันนี้ผมไปอยู่กับสังคมไปอยู่กับชุมชนใหม่นะครับเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่อ่ะอายุหกสิบปีเริ่มต้นใหม่ว่าสังคมที่เรามาอยู่สังคมเมืองที่คนสมัยก่อนบอกว่าเรียนหนังสือสูงๆแล้วจะได้เป็นราชการเป็นเจ้าคนนายคนแต่เป็นเจ้านายคนแล้วเฮี้ย จะไม่โกงประเทศอ่ะเป็นก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมพี่น้อง เออไม่เป็นดีกว่าเป็นแล้วก็ไปอยู่ในคุกบั้นปลายชีวิตนะพี่น้องดูครับระบบทักษิณเนี่ยนะครับวันนี้มันเป็นข้อมูลที่ที่ทุกคนพิสูจน์ได้ว่าทักษิณทุจริตคอร์รัปชันจริงใช่ไหมพี่น้อง เพราะตัวเองก็ยอมรับว่าตัวเองคอร์รัปชันจริงทักษิณเนี่ยนะครับยอมรับนะแต่คนที่รับใช้ทักษิณนะครับรับใช้ระบบทักษิณส่วนใหญ่มีความผิดติดคุกครับพี่น้อง ติดคุกนะ แล้วไม่ได้มีความสุขเลยชีวิตฉะนั้นวันนี้อย่างที่ผมบอกไงเราต้องกลับมาทบทวนว่าเอ๊ แล้วบ้านเมืองจะไปต่ออย่างนี้ยังไงทางออกประเทศจะเป็นอย่างไรผมก็มองเหมือนที่อาจารย์หมอเขียวพูดตะกี้ครับ ทางออกประเทศก็ต้องเอาศีลธรรมกลับมาเอาสังคมกลับมานะครับ เอาคุณงามความดีกลับมาใช่ไหมพี่น้อง ไม่ใช่เอาตำแหน่งเอายศถาบรรดาศักดิ์เอาสิ่งรอบกายมาไม่ใช่เอารถเบนซ์มาไม่ใช่เอา บี เอ็ม มาไม่ใช่เอาบ้านหลังใหญ่มาอยู่บ้านหลังเล็กถ้าครอบครัวมีความสุขพ่อแม่นะครับสุขภาพดีพ่อแม่ลูกรักกันตอนเย็นกินข้าวด้วยกันถามสารทุกข์สุขดิบกันไม่ใช่เป็นเจ้าของตลาดแต่ก็ฆ่ากันล้างตระกูลใช่ไหมพี่น้อง ร่ำรวยมหาศาลแต่มองตากันไม่ได้เลยมึงจะโกงกูหรือเปล่ามึงจะเอาของกูหรือเปล่านอนตายก็ไม่หลับพี่น้องฉะนั้นผมไม่มีเรื่องแบบนี้พี่น้องครับฉะนั้นวันนี้เดินทางมานะครับในงานวันเกิดทนายนิติธรล้ำเหลือซึ่งยังไม่ถึงนะวันที่สิบเก้าโน่นแต่เขาจัดงานไปก่อนนะครับที่จริงแล้ววันที่สิบเก้าก็คิดว่ายังอยู่ต่ออีกสักวันหรือสองวันนะครับตอนนี้บอกกับพี่น้องว่าผู้พันจอร์จก็ยังเป็นนักสู้ของพี่น้องประชาชนแต่ว่าไปทำงานอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่าทางพวกเราเวทีบอกว่าขึ้นมาเป็นกำลังใจบ้างไหมมาครับพี่น้องครับถ้ามีโอกาสก็จะมาแล้วก็ยังบอกกับพี่น้องว่า ตำแหน่งไม่สำคัญกว่าหน้าที่ครับพี่น้องครับเราไม่มีตำแหน่งอะไรแต่เราทำหน้าที่ของเราพี่น้องกองทัพธรรมทำหน้าที่ดูแลความสะอาดนะครับดูแลในที่ชุมนุมนะครับทำให้สังคมมีจิตใจดีขึ้นอันนี้เราก็ทำของเราครับพี่น้องครับนะครับเรามุ่งมั่นทำเรื่องพวกนี้ไม่ต้องกลัวครับคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง และคนที่ตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณจะเป็นคนเจริญก้าวหน้าในชีวิตและจะมีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดีครับพี่น้อง ฉะนั้นผมก็ยังยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้ผมยังยึดมั่นในคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาผมยังมุดยึดมั่นว่าคำที่นะครับเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะพูดไว้ว่าใครก็แล้วแต่ที่โกงชาติบ้านเมืองมันจะไม่มีความสุขใช่ไหมพี่น้องแล้วก็จะตายแบบไม่มีความสุขอ่ะเพราะทรัพย์สมบัติพวกนี้มันเอาไปไม่ได้ ใครเคยเอาอะไรไปได้บ้างพี่น้อง แม้แต่เงินใส่ในปากให้ยังเอาไปไม่ได้เลย นะครับขนาดเผาให้อะเผาบ้านให้เผารถให้ยังกลายเป็นขี้เถ้าเลยใช่ไหมพี่น้องครับ เออมันก็เอาไปไม่ได้กู เราก็ไม่รู้ว่าในนรกในสวรรค์มันขี่รถขี่อะไรกันได้หรือเปล่านะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่น้องนะเพราะผมก็ไม่เคยไปครับแล้วก็ยังไม่อยากไปครับพี่น้องครับยังอยากเห็นบ้านเมืองยังอยากเห็นพวกเรานะครับมาวันนี้เป็นกำลังใจนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกภาคส่วนที่นั่งต่อสู้กันอยู่คนที่ทำหน้าที่ทุกหน้าที่มีประโยชน์ครับพี่น้องมีความสุขครับคนเก็บขยะ นะครับจะมีความสุขมากกว่าคนทิ้งใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะคนทิ้งมันไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่มันทิ้งไปมันจะทำลายอะไรไปบ้างแต่คนที่เก็บจะรู้เพราะเก็บและก็ทำความสะอาดโดยเฉพาะสะอาดที่สุดคือสะอาดทางด้านจิตใจใช่ไหมครับพี่น้อง คนกองทัพธรรมที่ผมเชื่อมั่นเพราะผมอยู่กับพวกท่านมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ท่านเป็นคนดูแลพวกเรานะครับในการชุมนุมผมเองก็ นะครับ คงจะมาเจอพี่น้องอีกนะครับเป็นระยะระยะนะครับถ้ามีโอกาสไม่ได้หนีครอบครัวมานะพี่น้องครับแต่ว่าลูกสาวครอบครัวติดตามว่าพ่อเกษียณอายุแล้วนะครับอยากให้อยู่กับแม่คือผมเนี่ยพี่น้องครับต้องบอกตามตรงอะว่าคดีเยอะมากทนายมิ้นเนี่ยเป็นคนกำชีวิตพวกผมไว้เลยนะครับเพราะเป็นคนทำคดีให้พี่น้องนะครับผมโดนตั้งแต่ยุคพันธมิตรนะครับยุคพันธมิตรยุคเสอ้าย ยุคกปปส เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนี่แหละนะครับคดีเยอะมากพี่น้องนะครับวันนี้ต้องประกันตัวในชั้นศาลนะครับล่าสุดเนี่ยพี่น้องครับมีโทษจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญานะครับแต่ศาลบอกว่าสิ่งที่คุณทำเป็นความดีนะสิ่งที่คุณทำเป็นความดีนะต่อสู้เพื่อชาติบ้านเมืองดีแล้วแต่คุณก็ยังมีความผิดอยู่เอาดียังมีความผิดอีกนะเอาเอาว่าไปเราก็ว่าไปพี่น้องครับแต่ก็ใจก็ยังยึดมั่นเป็นเรื่องปกติครับนักต่อสู้นะครับวันนี้แม้บั้นปลายชีวิตถ้าต้องติดคุกนะก็ไม่เป็นไรพี่น้องเพราะคุกไม่ได้ขังเราใช่ไหมครับ ขังขังไว้แต่ร่างกายแต่ว่าจิตใจในการต่อสู้ขังไม่ได้ฉะนั้นสู้ต่อไปครับพี่น้องชัยชนะจะเป็นของประชาชนเสมอฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินครับพี่น้องครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีในการต่อสู้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ